ดีค่ะพี่ทักษ์วันนี้นกถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับทำบ้านให้พี่ทักษ์ดูนะคะ มันมีหลายจุดก็เลยถ่ายวิดีโอ ตอนนี้มาจุดของที่มีปัญหาที่สุดของบ้านค่ะ จุดนี้คือรางน้ำที่มีฝนตกน้ำรั่วมาตลอดที่ว่าลงพื้นจนพื้นเสียหายหมดเลยวันนี้นกได้แก้ก็ใส่รางใหม่เข้าไป ใส่รางใหม่เข้าไปค่ะ พอใส่รางใหม่เข้าไปปุ๊บแล้วก็มีกันใส่กัน ขยะตกเรียบร้อย แล้วก็นกก็มีใส่ตรง กันฝ้าเพดานด้านนี้ ก็คือใส่เชอร่าเข้าไปปิดไม่ให้เห็นด้านใน แล้วก็รางน้ำตัวนี้ก็คือว่า มีตัว เขาเรียกว่ากันไม่ให้ขยะบนหลังคาตกลงมาในน้ำเพื่อไม่ให้ไม่ให้ขยะตกแล้วก็น้ำมันไหลไม่ได้มันก็เลยทำให้รางมัน หลุดลงมาหลุดลงมาน้ำก็ลงพื้นนกก็เลย ใช้ห้องเนี้ยค่ะ เป็นห้องเก็บของเลยดีกว่าก็เลยเอาตู้อะไรลงมาทำเป็นห้องเก็บของข้างล่างก็ทำความสะอาดเรียบร้อย เรียบร้อยดีแล้วก็ตอนนี้จะให้พี่ทักษ์มาดูตรงนี้ก็คือห้องน้ำอีกห้องนี้คือก็ทำความสะอาดหมดแล้ว แต่ว่าณจุดนี้คนเก่าที่เขาเช่าเมื่อก่อนน่ะเขาคงทำพังแล้วมันแก้ไม่ได้ ห้องน้ำนี้ก็ใช้ไม่ได้เลย แล้วก็ <laughs> รู้สึกว่าจะมีพวกคิปปี้หรือ หลายอย่างอยู่ตรงนั้นนะคะ ที่ว่ามันเอาของมา ทำอันนี้ไม่ดีกันตรงข้างหลัง แต่ห้องน้ำตัวนี้ใช้ได้แต่ว่าอาบน้ำใช้ไม่ได้ มันทำพังกันแก้ตัวนี้ไม่ได้ นี่ก็มาตรงนี้อีกจุดหนึ่ง คือจุดที่ท่อน้ำไหลผ่านจากข้างในห้องครัวที่ทำให้น้ำไหล คือขยะมันเต็มท่อ พอขยะมันเต็มท่อน้ำมันก็เลยเต็มเวลาฝนตกมันก็เลยทำให้ห้องครัวมีปัญหา ก็เลยน้ำมันก็มาอยู่ตรงนี้แล้วส่วนห้องครัวนี้นกก็ทาเป็นสีขาว ค่ะใช้สีขาวทาหมดเลยทาสีขาวรอบๆบริเวณ ทาสีขาว แล้วก็มีจุดตรงนี้คือ อันนี้ก็ ล้าง อันนี้พวกเครื่องครัวทุกอย่างอยู่ตรงนี้ แล้วนี่ก็เปลี่ยนแก๊สให้ใหม่ค่ะเปลี่ยนแก๊สให้ใหม่ ซื้อแก๊สใหม่ให้แล้วตรงนี้ก็คือ เอ่อเอาไปทำความสะอาดคือมันข้างในมันเป็นน้ำมันเต็มไปหมด แล้วก็เปลี่ยนท่อน้ำท่อน้ำซิงค์เสีย คุณพอก็เลยจัดการเปลี่ยนท่อน้ำซิงค์ข้างในเก็บออก แล้วก็ มาถึงตอนที่ตู้เย็น ตู้เย็นนี่ก็ล้างใหม่ เราทำใหม่หมด แล้วก็มาถึงห้อง ห้องนี้เป็น ห้องเอ่อ ห้องโถง ห้องโถงนี่ก็รื้อโซฟาไปซักใหม่หมด แล้วก็เลยเปลี่ยนผ้าม่านทั้งหมดเลยเปลี่ยนเป็นสีขาว ก็เลยเอาผ้าม่านมาใส่เพื่อไม่ให้เห็นห้องเก็บของอ่ะ ก็ใส่ผ้าม่านให้หมดเลย แล้วก็เลยปิดด้านนี้ด้วย ปิดตรงนี้ไม่ให้เห็นบ้านหลังนั้น แล้วก็คือจุดอีกอันหนึ่งคือคุณพอเปลี่ยนปลั๊กใหม่ ปลั๊กใหม่เพื่อจะได้ทำความสะอาดได้ง่ายแกทำให้ใหม่ ค่ะตอนนี้จะพามาดูห้องน้ำชั้นล่าง คือตอนนี้ห้องน้ำนี้ คุณพอได้ย้าย ปลั๊กตอนนั้นมันมีปลั๊กอยู่ที่นี่มันอันตราย แกก็เลยถอดออกเผื่อเด็กเอามือไปจิ้ม
ไม่มีสายดิน
นะแล้วก็ไม่มีสายดิน แกก็เลย ถอดออกนี่แกก็ทำตัวนี้ด้วย ให้ให้มันดีแล้วก็ชักโครกมีปัญหาแก้แก้ชักโครก ตอนนี้ไฟเดี๋ยวแก้ไฟเพราะว่าเดี๋ยวโดนน้ำแล้วมันช็อต ค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็เอาของในนี้ที่ไม่ใช้แล้วออกเป็นที่เก็บ เก็บพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้าน แล้วเดี๋ยว จะพาไปดูห้อง ตอนนี้ก็ติดรูปภาพแล้วก็จัดให้มันดูเป็นมุมที่ให้ดูความรู้สึกว่าโอเค น่าอยู่ค่ะ ตอนนี้นกก็จะมาทำห้องนี้ พอมาเป็นห้องนี้ปุ๊บ นกเอาผ้าม่านจากข้างบนมาค่ะพี่ทักษ์แล้วก็ เอามาปิดส่วนนี้เพื่อไม่เห็นให้ไม่ให้เห็นบ้านหลังนั้นตรงนี้จะได้เป็นมุมส่วนตัว แล้วก็ทาเป็นสีขาวหมดเลยแล้วก็ติดรูปแล้วก็จัดให้มันน่าอยู่ แล้วก็ย้าย โต๊ะ มาเป็นโต๊ะทานข้าว แล้วก็ เก็บพวกแก้วพวกทุกอย่าง ไว้ในตรงนี้ให้หมดเลย ค่ะ ของใช้พวกแก้วพวก เครื่องมืออะไรเกี่ยวกับทำอาหารพวกนี้เป็นแก้วกาแฟ แล้วก็คุณพอก็ถอดไฟ ออกมาล้างออกมาเช็ดให้มันดู สะอาดแล้วก็เปลี่ยนให้มันมีแบบ ให้มันดูดีขึ้น แล้วก็ส่วนห้องนี้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่จักไม่มีอะไรดูสะอาดน่าน่านั่ง นี่ก็เป็นส่วนด้านนอกแล้ว ตอนนี้ก็ได้เอาหญ้าออกหมด รื้อออกแล้วทำ คัน กั้นดิน ทำคันกั้นดินยาวไปเลย แล้วเอาลงต้นไม้ก่อน แล้วก็มาจนถึงด้านหน้า แล้วก็มาทำคันกั้นดินตรงนี้นิดนึง เพื่อไม่ให้ดินมาลงตรงนี้ ค่ะ แล้วก็ แล้วก็ทำความสะอาดต้นไม้ด้านหลังแล้วก็ตัดต้นไม้ทั้งหมด ตัดต้นไม้ทั้งหมดแต่ก็ตัดได้ไม่หมดเดี๋ยวต้องให้อปต.มาตัดเพราะว่า ใบไม้มันจะไปลงในรางน้ำทำให้น้ำท่วม แล้วก็มาด้านหน้า ทำตรง ทำตรง อันนี้ทางเลื่อน แล้วก็ทาสีประตู รั้ว ให้มันหมุน ได้ดี แล้วก็ทาสีรั้วใหม่ เอาสีเก่าออกลอกสีเก่าทำสีใหม่ แล้วก็จะเอาทรายใส่ข้างหน้า แล้วก็เดี๋ยวคุณพ่อจะเปลี่ยนไฟ ให้ เหลือแต่เสา อันนี้ก็จะเป็นด้านบน ก็จะตกแต่งให้ดูน่าอยู่ ปลูกต้นไม้นิดหน่อย แล้วก็ทาสีชมพูให้เป็นสีขาว อันนี้ก็ห้องนอนก็ทำความสะอาดคุณพอก็รื้อแอร์ พัน ตัวแอร์ออกไปล้าง แล้วก็จัดห้องทำความสะอาดใต้เตียงทุกอย่าง แล้วก็จัดตรงนี้มีระเบียงนิดนึง แล้วก็ทำความสะอาดห้องน้ำ แล้วก็ ทำห้องนี้อีกห้องหนึ่ง ค่ะ แล้วก็มาที่ห้องห้องที่สาม ห้องที่สามก็คือเตียงมันก็ใช้ไม่ได้แต่เราก็รื้อออกมาทำใหม่หมด เอามาให้มันแข็งแรง นี้เป็น ชั้นบน ส่วนแอร์ทุกตัวที่คุณพาวทำก็แกะเอาไปทำความสะอาด แล้วก็ดูดอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว ก็ใกล้แล้วตอนนี้ก็แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะพี่ทักษ์ บ๊ายบายค่ะพี่
เอา ขอหาพวกนี้ต่อ
กระเบื้องโกลเบอร์เฮาส์เนี่ย กระเบื้องก็ลดราคา
น่าลมนี่เปิดแล้วนี่นะ ซื้อซื้อตัวไปที่ช่วง โควิดเท่า ตาตา
บุรีรัมย์
เออไม่รอด เนี่ยกระจายกระจายเรื่อง
เรื่องฝ้าเนี่ยผมไม่ได้ใส่ให้นะใส่แต่รางกับตะไคร้ แต่ปิดแสงอะ ทั้งคุยกับช่างไกล ทำยังไง แต่ว่าอย่าเอาฝ้าไปใส่ไว้เหมือนเดิมมันหนัก ทำให้รางแบะลงมาอีกอะ
แล้วทำไมฝ้าของมันโยดมันมีอะไรอยู่
ไม่ถ้าไม่อย่างนั้นก็ไม่ใส่ฝ้าตรงไม่ต้องใส่เลยก็ได้
ไม่ต้องใส่ได้ไหม
ได้เพราะนี่มันกัดขอบตรงนี้แค่แค่นี้นะทำแค่นี้ได้
เออ
เราไม่ใส่ฝ้าแล้วแมลงมันจะเข้าไหม
แต่ว่า แต่ว่าถ้าจะใส่มันก็ต้องใส่
มันก็ต้องปิดแสงอยู่ดีแหละ
มันต้องปิดแสงนะลูกว่า
มันก็ต้องเจาะเสา
อ่า เจ๊เอาถุงมัดเอาถุงถุงนั้นมา มันไล่ๆฝางมัน ของมันหมดเลย